พี่น้อง ชีวิตหลังตายเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือชะฟาอะห์นะ เคยได้ยินคำว่าชะฟาอะห์ไหมเคยไหม เคยไม่เคยครับพูดกันตรงๆ เคยไหมเคยชะฟาอะห์แปลว่าอะไร ช่วยเหลือพี่น้องเราต้องการตัวช่วยครับ ชะฟาอะห์นี่พี่น้องมีเฉพาะนบีมุฮัมมัดคนเดียวนบีคนอื่นไม่มีสิทธิ์ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ชะฟาอะห์ชะฟาอะห์แปลว่าช่วยเหลืออนุเคราะห์ อนุเคราะห์ใครไม่ได้นอกจากนบีมุฮัมมัดคนเดียว คนที่จะได้รับชะฟาอะห์จากท่านนบี พี่น้องอย่าลืมนะคนที่จะได้รับชะฟาอะห์จากท่านนบีเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาพี่น้อง ต้องเป็นคนพิเศษนะ ชะฟาอะห์ในเรื่องอะไรบ้างขอยกตัวอย่าง ถ้าท่านพี่น้องที่นั่งอยู่ในมัจลิสนี้ในห้องประชุมนี้นะเข้าสวรรค์ไปแล้วยกตัวอย่างนะเข้าหมดเลย แต่ไปอยู่ชั้นต่ำๆเพราะสวรรค์มีประมาณกี่ชั้นนะ100 ชั้น100 ชั้นนะพี่น้อง ถ้าเราไปอยู่ชั้นหนึ่งยกตัวอย่างมีอีก99ชั้นนะ จะไปอัปเกรด แบบนั่งเครื่องบินนะพี่น้องขอนั่งอัปเกรดพิเศษหน่อยแต่ซื้อตั๋วนะซื้อตั๋ว economy แต่เป็นนั่ง first class นะธรรมดาเขาไม่ให้อยู่แล้วแต่เส้นมันเยอะพวกเยอะ เขาก็ ให้อัปเกรดไปนั่งข้างหน้า เหมือนกัน ต้องการที่จะ ขึ้นไปอยู่ชั้นพิเศษ โหตัวอิหม่ามอยู่ชั้นพิเศษเมียตัวอิหม่ามอยู่ชั้นพิเศษเราเป็นมะมูมบ้านอยู่ใกล้บ้านอิหม่ามอยู่ชั้นหลังชั้นต่ำๆอย่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะขอเลื่อนขั้นอยู่ชั้นเดียวกับอิหม่ามหน่อยยกตัวอย่าง แล้วขอยังไงเลยพี่น้อง ต้องขอผ่านนบี ทีนี้ไอ้จะขอผ่านนบีนบีถามแล้วตอนอยู่บนดุนยาก่อนตายนะทำ9ข้อหรือเปล่า ชัยฏอนก็6ข้อนี่9อยู่แล้วเยอะเหลือเกินจะไหวทำเหรอ เรื่องชัยฏอนเขาเล่าให้ฟังว่าชัยฏอนมันดีกว่าเรามันเก่งกว่าเราแต่9ข้อเนี่ยต้องทำจริงๆนะพี่น้องนะถ้าไม่มี9ข้อเนี่ยพี่น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะชะฟาอะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องอยากทราบไหม9ข้อมีอะไรบ้างครับพี่น้องหลายครับ พี่น้อง9ข้อเป็นอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายครับนบีสอนนะ ข้อที่หนึ่ง คนที่จะได้ชะฟาอะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลายครับ ข้อที่หนึ่งเขาจะต้องเป็นคนที่อ่านอัลกุรอานซูเราะห์ไหนก็ได้ ดีไม่ดีพี่น้อง อ่านซูเราะห์ไหนก็ได้อ่านไปเลยพี่น้อง อย่าไปเจาะจงอ่านยาซีนอย่าไปเจาะจง อ่านตะบาอย่าไปเจาะจงอ่านซูเราะห์ไหนก็ได้ทั้งกุรอานทั้งเล่มพี่น้องเปิดไปเลย นะครับ อ่านกุรอานซูเราะห์ไหนก็ได้ครับน้องหลายนะครับอย่าไปเจาะจงนะพี่น้องนะ ข้อที่สองเจาะจง อ่านซูเราะห์บากอเราะห์ พี่น้องเจาะจงดีไหมดี ข้อที่หนึ่งไม่เจาะจงข้อที่สองเจาะจงอ่านซูเราะห์นะครับซูเราะห์บากอเราะห์ ถ้าขี้เกียจอ่านทำไงเปิดอะไร เปิดอะไรครับ เทปก็ไม่เอา เปิดเทปฟัง ข้อที่หนึ่งอ่านซูเราะห์บทไหนก็ได้สองอ่านซูเราะห์บากอเราะห์นะครับพี่น้องทั้งหลาย ต่อมาข้อที่สามนะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับข้อที่สามอันนี้สำคัญมากนะข้อที่สามนะครับพี่น้องนะ อ่านซูเราะห์ตะบารอกัลลซี เจาะจงเลยพี่น้องตะบารอกัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรู้ความหมายด้วยนะพี่น้องนะ เจาะจงซูเราะห์นี้พี่น้องช่วยในกูโบได้ด้วย เวลาตายอยู่ในกูโบพี่น้อง อัลลอฮ์ไม่ลงโทษ ไม่สอบสวนเยอะ แต่อย่าอ่านกุรอานซูเราะห์ตะบาอย่างเดียวแล้วขาดนมาซก็ไม่ใช่ นมาซต้องเคร่งครัด ใครลุกขึ้นนมาซตะฮัจญุดบ้างมันต้องยกมือมีไหมนมาซตะฮัจญุดน่ะ มาชาอัลลอฮ์นมาซตอนกี่ทุ่ม ตีสามมาชาอัลลอฮ์นมาซคนเดียวหรือสองคน ก็กลัวผีอ่ะ เอาก่อนข้อที่หนึ่งอ่านอะไรนะ อ่านซูเราะห์กุรอานอายะไหนก็ได้ซูเราะห์ไหนก็ได้อย่าเจาะจงอันที่สองเจาะจงซูเราะห์ บากอเราะห์อันที่สามเจาะจงซูเราะห์ตะบารอกัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุอิหม่ามอิบนุมาญะห์ ข้อที่สี่พี่น้องครับนมาซตะฮัจญุด บางคนเนี่ยตื่นแล้วนะลืมตาแล้วนะ แต่ขี้เกียจนมาซมีป่ะ ขึ้นมาฉี่เรียบร้อยแล้วมีนอนต่ออีก จะแปรงฟันอ่านนมาซก็ทำได้แต่ขี้เกียจ ตลอดปีเลยไม่ได้ขึ้น ฉี่ทุกคืนพอเป็นเบาหวาน เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าขณะเข้าห้องน้ำฉี่แต่ไม่นมาซ พวกพังงานไม่มีนะ แต่กทมมันเยอะ ข้อที่หนึ่งอ่านกุรอานซูเราะห์ไหนก็ได้สองซูเราะห์บากอเราะห์สามซูเราะห์ตะบาสี่ลุกขึ้นนมาซอะไร กี่รักอะห์ดีตะฮัจญุดเนี่ย ทำทีละสองละสองพี่น้องคนที่นอนไม่หลับนะพี่น้องสังเกตนะ แค่นมาตะฮัจญุดสองรอกอัตนะง่วงแล้ว บางคนนึกจะนมาซนะง่วงแล้ว แค่นึกนะ จะนมาตะฮัจญุด เห็นไหมอิทธิพลของใครชัยฏอนที่มองไม่เห็นตัว มากระซิบกระซาบ ที่หัวใจเอ็งอย่านมาซเอ็งนอน ข้อที่ห้าครับพี่น้องให้ศอลาวาตนบีเยอะๆเอาศอลาวาตนบีว่าไง ศอลลัลลอฮ์ใช่หรือเปล่า เข้าใจนะศอลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดว่าพร้อมๆกันครึ้มอยู่เหลือเกินนะ ที่ไหนได้นบีไม่ได้สั่งสักนิดหนึ่ง อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลว่ามันจบไปเลยพี่น้อง วันละ10 ครั้งไหวไหม อ๋อนี่ยังไม่ได้ทำกันใช่ไหม <laughs> ทำเถอะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่บางคนว่าฉันว่าในนมาซแล้ว5พอแล้ว ทำนอกนมาซพี่น้องเอ้ยที่ว่านี่ให้ทำนอกนมาซนะอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอีกว่าให้มันจบอินนะกะฮัมมิดนะให้จบพี่น้องวันละเช้า5เย็น5ทำได้ไหม อัลลอฮ์ก็นั่งนินทาชาวบ้านทำไมยังทำได้อะพี่น้องนี่ก็อ่านตะฮัตตะชาฮุดนี่อัลลอฮ์อ่านศอลาวาตนบีไม่ดีได้ไงข้อที่6ครับพี่น้อง รับอาซาน ผมสังเกตนะ มึงอาซานกับอาซานเรื่องของมึง กูจะคุยเรื่องของกู <laughs> ใช่หรือเปล่า คนอาซานก็อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร เราจะคุยมึงอาซานเรื่องของมึงมึงได้เงินเดือนไม่ตัวสยอ มึงได้เงินจากรัฐบาลเดือนละ500ไอเราไม่เกี่ยว คนที่ไม่รับอาซานไม่มีสิทธิ์ได้ชะฟาอะห์ในวันเตียมะห์ หน้าแตกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นต้องรับอาซาน บางคนรับไม่เป็น อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตามะวัสศอลาติลกออิมะอาติมุฮัมไซดินามีเปล่า อย่าไปใส่นะพี่น้อง กว่าจะเอาออกได้ลำบากพี่น้องเอ้ยมันติด ผมเนี่ยกว่าจะออกได้นะหลายเดือน อ่านให้จบพี่น้องรับอาซานที่ดีที่สุดคือเดินไปนมาซที่ มัสยิด รับอาจารย์ข้อที่7นะครับพี่น้อง ให้ขอดุอาเนี่ยวันน้อยอย่างน้อยวันละ3 ครั้ง อัลลอฮ์จะให้ฉันได้อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยเถิด อัลลอฮ์จะอัดคินัลญันนะอัดคิลิลญันนะอัลลอฮ์จะให้ฉันได้เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยเถิดเคยขอไหม ขอเถอะขอเถอะพี่น้องเริ่มขอเถอะคืนนี้เลยพี่น้องเลย แล้วก็ขออีกข้อที่8อัลลอฮ์จะให้ฉันออกห่างจากไฟ นรก ขอให้เข้าและขอให้ออก ต้องขอพี่น้อง ขอเป็นภาษาไทยอัลลอฮ์ก็รู้ขอเป็นภาษามาลายูอัลลอฮ์ก็รู้ขอเป็นภาษาอาหรับอัลลอฮ์ก็รู้ทุกภาษาพี่น้อง ข้อที่9นะครับพี่น้องข้อสุดท้าย เวลาท่านพี่น้อง ไปใช้ชีวิต7 วัน 8 วัน 10 วันที่นครมะดีนะห์ เวลามีอุปสรรคห้ามบ่น ด่าแซ่ก็ไม่ได้ ใครจัดฮัจญ์หรือเปล่าผมไม่ได้เชียร์นะ ไปพาฮุจญาตไปอยู่ที่นครมะดีนะห์ไปปล่อยอดอยากๆไปน้อง ไปอยู่บ้านไกลกับสุเราจะมาสุเราทิ้งเดินเจ็บเท้าไปหมดไปน้อง แล้วก็บ่นก็บ่นไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ชะฟา โตแซ่ก็แกล้งใหญ่เลยไปน้องโอ้โห ห้ามบ่น ระหว่างที่อยู่ที่นครมะดีนะห์ห้ามอะไรนะ ห้ามบ่นอยู่ที่มักกะบ่นได้ไหมได้บ่นแซ่นะ มาแซ่นี่ พาไปอยู่ลำบากจริงๆก็เก็บก็แพง170,000ดอกบริการก็แย่ใครจัดฮัจญ์ป่าท่านจัดฮัจญ์ป่าผมไม่ได้ตำหนิท่านนะเชิญตามสบาย <laughs> ตกลงว่ามีอยู่9ประการ นี่เป็นตัวชะฟาอะห์ ในวันกิยามะห์ให้เรา